ทำเรื่องของภาษีนะครับ และยื่นภาษีเองได้หรือไม่นะครับ อันนี้เราต้องแยก2กรณีก่อนนะครับ เรื่องของภาษีนะครับ เราสามารถยื่นเองได้ เราสามารถยื่นเองได้นะครับ แต่เรื่องของบัญชีนะครับ เราก็ต้องมาดูต่อครับว่าถ้าเกิดเป็นบุคคล นี้ทำเองได้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวของนิติบุคคลนะครับ อันนี้ต้องจ้างผู้สอบ นะผู้ทำ CPD นะครับ ผู้ทำผู้สอบนะครับ เข้ามาตรวจสอบตัวงบการเงินนะครับ ตัวนี้จะมีเรื่องของตัวของงบการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นเราก็จะเคลียร์นะครับว่า ถ้า เราเป็นบุคคลธรรมดานะครับ หรือเป็นตัวของนิติบุคคล ธุรกิจขนาดเล็ก เราก็สามารถยื่น ตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มเองได้ แต่ต้องทำความเข้าใจเรื่องของภาษี นะครับ ซื้อนะครับ ภาษีขายให้เข้าใจนะครับ เพราะบางคนนะครับ เห็นอะไรที่เป็นใบกำกับภาษีก็จะเหมาว่าเป็นตัวของภาษีซื้อทั้งหมดนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ใบกำกับภาษีบางใบไม่สามารถเอามาใช้ได้นะครับ เช่น 1 เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว 2 ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนะครับ 3 เอกสารออกมาไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับ ดังนั้นต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องของการ คำนวณเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของค่าปรับเบี้ยปรับเงินเพิ่มด้วยนะครับ แต่ส่วนของเรื่องของบัญชีนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นบุคคลเราก็ทำเองก็ได้นะครับ